ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุด ไทยพระราชนิยมจากองค์กรรักษ์ศิลปะรักวัฒนธรรมไทยอาเซียนครับ
พัตราภรณ์งามล้ำประจำชาติ ชุดพระราชนิยม สมสมัย สมเด็จพระ ราชินีนาถ แห่งชาติ ไทย โปรดเกล้าให้ แต่งในงาน การพิธี ไทยเรือนต้นคมธรรม แบบลำลอง งามผุด คงสิ้นไหม สดใส สี ไทยจิตรดา ไม้ยกมือร้องเด่นดี ใช้งานพิธีท่านผู้ชายแม่เป็นยศ ไทยอำมหิตและวิไล ใช้ยามคำมายก ทอง แก้มกัน คำสวยสด ไทยบรม พิมานงานเต็มยศ เกียรติปรากฏระบินงาม ระยำตา ให้จักรี สบาย วิไล เลิศงามบรรเจิดเลิศพลายเปิดไหล ฟ้า ให้ดูสิ วิ จิต ประกาศตา ทรงคุณค่ามีสายสะพาย ใช้งานที่ดี ให้จักรพรรดิทองผุด ที่สุด ยิ่ง สบายยิ่งปากรุ่งรวงช่วงเชิญชวี ไทยสิวไล พายกทอง รองไม่ดี ความสุขที่จะพันนา สีเออ สตรี ไทยทั้งมวลเอ่ยล้วนลำลึก น้อมสำนึกพระกรุณาธิคุณเอ่ยวิบูลสมัยยามรุ่งหง สมพระ เอกลักษณ์ไทย ประกาศไกล กองลา ทั่วสากล
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงไทยพระราชนิยมนะ จากองค์กรศิลปะรักวัฒนธรรมไทยอาเซียนครับ วันนี้ตั้งใจนำชุดการแสดงนะครับ การแต่งกายนะครับ ที่เป็นชุดไทยพระราชนิยม 8 ชุดครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชุดไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ได้ทรงสวมนะครับ และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยของพวกเราผ่านชุดไทยเรือนต้นทั้งหมดนี้เลยนะครับ และเป็นชุดไทยที่ยังคงมีการนำใช้ในพระราชพิธีสำคัญของประเทศไทยครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ จากองค์กรรักศิลปะรักวัฒนธรรมไทยอาเซียนครับ และจะขอ